พระหน้าตัก 99 นิ้วเนาะจ้า หลังจากที่เฮาแกะพิมพ์ปูนออกแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาแต่งรูปเนาะจ้า นี่เป็นรูปขี้ผึ้งเนาะจ้า แล้วก็นี่ก็เป็นเส้นชนวนเนาะจ้า เฮาจะเอามาต่อชนวน มาติดชนวนใส่กับชิ้นงานเนาะจ้า ตอนนี้ก็กำลังติดต่อชนวนอยู่เนาะจ้า ด้านหลังก็ นี่ก็คือเฮาจะเจาะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมไว้เนาะจ้า กันพิมพ์ทรุดเนาะจ้า แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็เริ่มติดชนวนเนาะจ้า ติดชนวนให้ทั่วทั้งชิ้นงาน เพื่อว่าน้ำทองเฮาก็จะได้ไหลให้ทั่วทั้งชิ้นงานเนาะจ้า การติดชนวน โยงชนวน แล้วก็เฮาก็จะตอกตะปูเพื่อยึดพิมพ์เนาะจ้า กันพิมพ์ทรุดพิมพ์เคลื่อนเนาะจ้า เวลาเฮาเททองเหลืองพิมพ์ก็จะบ่เคลื่อน ชิ้นงานเฮาก็จะบ่ทรุดแล้วก็บ่เคลื่อนเนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็ติดชนวนมาเกือบทั่วทั้งชิ้นงานแล้วเนาะจ้า หลังจากที่เฮาติดชนวนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาสาดปูนเนาะจ้า สาดปูนทับผิวงานเนาะจ้า ทับชิ้นงานของเฮาเป็นขั้นตอนต่อไปเนาะจ้า